ชมสิ่งดีๆกันไปแล้วกลับมาพบกับเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย รายการที่จะทำให้ชีวิตรักในครอบครัวของคุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมเมื่อกี้เราคุยกันไปสามคนแบบสนุกสนานเลยนะคะว่าศัลยกรรมมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้หรือไม่จริงๆแล้วหญิงแย้ก็ตอบว่า
ได้
ได้แน่นอน
อืม
ค่ะ
ทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นงั้น
เนาะ
เราถามกันต่อก่อนที่จะคุยในเรื่องของความรักของหญิงแย้ซึ่งเดี๋ยวเราคุยแน่นอนนะคะก่อนทำหลังทำเป็นไงคะ
ค่ะ ก็จากอาจารย์ประวัติศาสตร์กลายเป็นหญิงแย้ทุกวันนี้
เฮ้ย
นี่
<laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่แล้วก่อนทำเนี่ยตอนก่อนทำที่เคยบอกว่ามีแฟนนะแฟนก็เป็นเด็กเรียนเหมือนกันไหมฮะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นแฟนเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเด็ก
เหรอเหรอ
ก็แบบ
ศิลปากรไงก็จะติดๆ
ในศิลปากร
อ๋
หน่อย
ใช่ค่ะ
อแล้วพอทำมาแล้วโอ้โหสวยจังเลยเขาจำเราได้ไหมฮะ
อืม
อ๋อจำได้เพราะว่าก็ก็ยังวนวงวนเวียนโลดแล่นอยู่ในวงการใกล้ๆกัน
เป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
ค่ะใช
อ
อ่่าแล้วหลังจากทำก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปมัน
ื ม
ชีวิตชีวิตแย่เรียกว่าเปลี่ยนอะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจุดมุ่งหมายในชีวิตเลยอะเพราะว่าจากจากการที่เรา
เปลี่ยน อืมเพราะอะไรเหมือนเรามั่นใจใช่ไหมเราสวยขึ้นแล้วเรามั่นใจ
ใช่ แล้วนิสัยก็เปลี่ยนด้วยจากเป็นคนที่ค่อนข้างหงุ่มหงิมนิดนึงแต่อาจจะหัวเราะเสียงดังเรอเสียงดังมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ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 
อ๋อ
<laughs> ก็กลายเป็นคนที่หัวเราะเสียงดังหนักขึ้นไปอีกแล้วก็กลายเป็นคนแบบอารมณ์ดีผิดปกติ
เออ
คือ
ก็
มีความสุข
ลันล
มั่นใจ
ไง
าสนุกสนาน
ไงมั่นใจแล้วมีความสุขไง
มีความสุข
ใช่แล้วคือแบบยิ่งยิ่งเราเป็นผู้หญิงสวยๆเนี่ยพวกเพื่อนกระเทยจะเยอะขึ้น
เออ อ๋อ
อ่าเพราะว่าเราเนี่ยสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชายได้เขาก็จะ
เพื่อนกับเธอก็เอามา
เออ
มาคบเรา
ประดับไว้ใน
โอ
อะไรอย่างนั้น้ใช่
กลุ่ม
มั่นใจ
แล้วเราก็ติดนิสัยกระเทยมาเยอะก็เลยจากจากหญิงแย้ที่เป็นผู้หญิงธรรมดาก็กลายเป็นหญิงแย้ที่เป็นคล้ายๆกับสาวประเภทสองหน่อย
เออ
เออ
แต่ก็ดีค่ะชีวิตสนุกสนาน
อ๋อนี่คือที่มา
นี่ก็เป็นความสุขที่มันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆแล้วบอกว่าโอกาสมันมาในชีวิตเราเยอะขึ้นไหมหลายๆด้านไหมฮะ
ค่ะ
ในเรื่องการทำงานด้วยเนาะ
ทุก ทุกอย่างของของแย้สำหรับแย้นี่ถือว่าเป็นทุกอย่างเลยแต่แย้ก็ไม่ได้ตัดสินเฉพาะว่าศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนนะแย้ก็ต้องมอง
อืม
อืม
ปัจจัยอื่นๆด้วยตอนตอนแรกนะคะก็ได้ถ่ายโฆษณาโฆษณาทีวีเลยเป็นพวกครีมบำรุงผิว
อืม อืมอืม อ่า
เขามาเห็นเราจากเออเดินเดินอยู่หรือว่าไง
อ่าเขาเป็นโมเดลลิ่งของแฟนเก่าเป็นโมเดลเอ๊ะอะไรยังไง
โอ้ เออเออ
ใช่เป็นโมเดลลิ่งของแฟนเก่าเขาก็ชวนเราไป cast โฆษณาซึ่งโฆษณาเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงสวยเขาต้องการผู้หญิงที่ดูมี character แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบชีวิตจริง ของคนทั่วไป
อืม
มี skin ที่ผิวด
ก็ผิวเพอผิวต้องดีด้วย
ใช
ี
่ใช่ก็เลยก็เลยได้โฆษณานี้หลังจากนั้นก็แบบไม่ค่อยไม่ไม่ได้เลยได้แต่งานถ่ายหนังสือทั่วไป
เออ เออ ทำไมอ่ะ อืม
อ่าหลังจากนั้นก็เลยไปเปลี่ยนจมูกพอเปลี่ยนจมูกเสร็จปุ๊บก็เลยได้ไปประกวด Miss Thailand Universe เข้ารอบ สี่สิบสี่ คนสุดท้ายไปเก็บตัวที่สุราษฎร์ธานี
เออ เออ
เป็นนางงามเสร็จแล้วก็มีเพื่อนชวนไปเป็นพริตตี้ก็เลยเป็นพริตตี้มาเรื่อยๆประมาณสัก สองสาม ปี
ถือว่าเป็นการลงทุนไหมคะว่าทำศัลยกรรมไปแล้วเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ มากเพิ่มขึ้นมาก
อืม
เป็นโฆษณาหรือเป็นอะไรพอจะบอกได้ไหมฮะว่ามันมันสามารถสร้าง
คือต้องต้องบอกว่าเป็นทุกวันนี้ค่ะพรีเซนเตอร์
โอ้โอ้โอ้เห็นไหมยังทำงานในในในแวดวงนี้อยู่แล้วก็แหมก็ดังขนาดนี้
พอใจจุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้แล้วหรือยังคะ
แย้เป็นคนที่ไม่ได้มองว่าจุดหมายสูงสุดในชีวิตแย้คืออะไรแย้มองว่าแย้ทำยังไงให้ทุกวันของแย้มีความสุข
อื
อ๋อ
อ่าแล้วก็ให้คนรอบข้างมีความสุขด้วยแค่นั้น
มอืม
อืม
เองค่ะ
เท่านั้นเองนะ
ก็เลยรู้สึกว่าฟินทุกวันเลยอ่ะรู้สึกว่ามันดีขึ้นทุกวันเลย
เออ ถ้าทางชีวิตมีความสุข
ใช
ใช่มันเป็นคน่คิดปลวกค่ะ
เนาะ เออดูหน้าดู
บวกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ดูจากสีหน้าแวว
ไม่ใช่ปลวก
เออ
ตาจะรู้ว่าเจอ
ค่ะเออ
เออ
ชีวิตมีความ
นางมีความสุข
ใช่นางคิด
สุขเออ
นางมีความสุขเนาะ
บวกค่ะ
เรียกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราดูดีขึ้นสวยขึ้นนะโดยไม่เดือดร้อนใครเป็นพี่พี่ทำนะ
พี่ไม่ต้องทำแล้วค่ะพี่ไม่ต้องทำแล้วอ่า
พี่ทำ ไม่ไม่พี่พี่ก็อยากทำพี่อยากทำเออพี่ไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมนะพี่อยากทำนะคะ
วางมือไปค่ะ เข้าใจแต่ให้หนูทำเถอะ
เออ
เอางบมาเดี๋ยวหนูทำให้เอง
โอเคไปด้วย
ค่ะน้องหญิงแย้เรานี่ไม่ใช่แค่ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะ
เออ
ต้องบอกว่าศัลยกรรมเนี่ยเปลี่ยนหัวใจเธอด้วย
อ่า
อ้าวเพราะว่าคนที่ <laughs> เขาบอกว่าคนคนนี้ลงมือกับเธอด้วยตัวเอง
ตีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่อย่าเพิ่งคิดลึก
ลงไม้ลงมือเนี่ยตีเหรอ
ลงไม้ลงมือทำสวยให้ด้วยตัวเองอ่
อานี่ไงนี่ไงเออต้องถามแล้วล่ะนะคะผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
ื ม ใช่
ค่ะ
เออ
ก็ก็เป็นคุณหมอศัลยแพทย์ตกแต่งนะคะแล้วก็หน้าตาก็น่ารักกรุ้มกริ่มหน้าเหมือนหมีหมีอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าแย้เป็นคนที่ไม่ได้มองคนที่ภายนอกอะไรเลย
อืม น่ารักอ่ะ ไอ้แกหนุ่มเนาะ
อ๋อ ยังหนุ่มมากเลย
อายุ
จริงๆหมอศัลยกรรมนี่ดูเราดูเหมือนน่าจะต้องอายุเยอะๆหน่อย
ใช่แต่คนนี้เขาสี่สิบสองค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นรุ่นน้อง
สี่สิบสองแล้ว
เออหน้า
เรา
ก็อาจจะดูแลตัวเองดีหน่อยตอนแรกคือจะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นหมอที่แบบคือคือต้องบอกก่อนว่าแย้เนี่ยมีคุณพ่อเป็นหมอเหมือนกันแล้วแย้ก็จะเป็นหมอหมอรังสี
อ่อนหน้าอ่อน อ๋อหมออะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับศัลยกรรมใช่แล้วก็จะรู้สึกว่าทุกคนที่เป็นหมอต้องเหมือนพ่อเราก็คือเรียบร้อยเนิร์ดรักครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
เราก็เข้าใจเออคุณหมอก็คงมีครอบครัวมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็จบจบไปแล้วสุดท้ายเนี่ยด้วยความงกของแย้วันที่แย้ไป
อ่า
follow up แย้บอกคุณหมอว่าคุณหมอคะคุณหมอจะมาแถวพารากงพารากอนหรืออะไรที่มีรถไฟฟ้าไหมคะเดี๋ยวหนูขอเป็นนัดเจอคุณหมอที่นั่นเพราะในใจแย้แย้กลัวว่าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะชาร์จชาร์จค่าเจอหมอ
อ่า โอ้ ยตายขี้เหนียวเออ
เท่านั้นไม่พอขี้เหนียวขี้เหนียวยังไม่จบแต่เท่านั้นค่ะตอนนั้นทำอยู่ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งต้องนั่งแท็กซี่ไป
อืม
เยอะตั้งขึ้นแท็กซี่เปลืองมากก็เลยตัดสินใจว่าโอเคคุณหมอคะถ้าคุณหมอมาสยามวันไหนบอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูจะไปหาคุณหมอเลยแล้วหนูจะขออนุญาตเลี้ยงอาหารคุณหมอเป็นการขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออพูดพูดอย่างเงี้ยพูดลักษณะอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออพูดแบบพูดไม่คิดอะไรเลยอะค่ะคือเป็นด้วยความเป็นเด็กแล้วก็งกมากคนหนึ่งอืม
อ๋อ อ่ะ
แล้ว
ใช้เงินเป็นใช้เงินเป็น
ใช้กันโอเคใช้กันเป็นแล้วก็ไปนัดกับคุณหมอได้ที่สยามพารากอน
ตกลงแกก็ยอมมาเนาะแสดงว่าแสดงว่าไม่ธรรมดา
เออ นางอะเริ่มก่อน
นางมีใจเหรอ
เออเริ่มก่อนแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอืม
ใช่แล้วก็แล้วก็ไปนู่นแล้วก็คุยคุยคุยกันว่าแย้มีโปรเจกต์ว่าจะเปลี่ยนจมูกแล้วแย้ก็วาดรูปนมที่วาดเป็นลากยาวลงมาแล้วก็จุดเนี่ยค่ะคือแย้เป็นคนมีศิลปะในการวาดรูปนะแต่ของแย้เป็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่ะ
เออ
เราก็เลยอธิบายไปแล้วเขาก็อ๋อโอเค
แกคงขำเมื่อถูกใจแก
ก็คงจะหัวเราะในใจอะไรอย่างนี้
เออแล้ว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 หลังจากนั้นยังไงคะ
คือไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ว่าขากลับ แย้บอกว่าเออคุณหมองั้นเดี๋ยววันนี้แย้รบกวนเวลามากแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณหมอก็ถามว่าไปส่งไหม
อันนะ
ส่งเหรอไปส่งแปลว่า
เราคิดเหรอเราคิดใช่ไหม
เรา ไม่เราไม่ต้องเสียค่า บี ที เอส
อ่าไปคิดเรื่องอื่นแทน
และ เราไม่ต้องลำบากที่จะต้องไปขึ้นรถเมล์แปดบาท
เฮ้ย
ก็เลย
เออ
ได้คุณหมอคงคงอยู่แถวๆเดียวกันเนาะ
เออเออเออ
ไป ปรากฏขึ้นขึ้นรถปุ๊บนางเปิดเพลงโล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  แล้วก็เลยเออเปรียวมาก
หมอเปรี้ยวใช่ไหม
อ๋อ
เราก็เลยเฮ้ยหมอนี่คิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่าง
คิด
อ๋
งี้อืม
เออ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 
อ
แล้วหลังจากวันนั้นก็ก็เลยเหมือนกับว่ามีการคุย
คุยกัน
เรื่อยมา
หมอก็เลยเรียกว่า follow up ตลอด
เออ follow up บ่อยไปไหมคะคุณไม่ใช่
นี่ถ้าหมอ หมอแกก็แกก็นั่นนะแกก็สานต่อเลยนะถ้าไม่ไปส่งวัน่นั้นอาจจะอาจจะยืดยาวไปนี่ไง
เออใช เนอะ
เออ
บางคนก็ชอบก็ก็
เออแล้วแล้วเขาแล้วเขาเล่าเหตุผลไหมทำไมถึงปิ๊งน้องแย้
นั่นเลย เออเคยคุยกันไหมอ่ะ
คือเขาว่าจะไม่ค่อยพูดอ่ะเขาจะไม่ค่อยบอกหรอกอืมยายก็ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย
จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้เหรอว่าชอบเพราะอะไร
แล้วเขาเป็นคนสนุกสนุกเหมือนน้องแย้อย่างนี้ป่ะคะ
อุ๊ยเขาตลกมากนะแต่ต้องแบบอยู่ด้วยกันแค่สองคนตลกแบบตลกไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเขาตลกจริง
อ๋อ แล้วใช้เวลาศึกษาดูใจกันนานไหมคะ
อืม
ศึกษาดูใจหรอมันเหมือนกับว่าเป็นอารมณ์ว่าคุยมาเรื่อยๆมากกว่าอืม
อืม
อืมจนปัจจุบันนี้ก็
ยังไม่ได้แต่งงาน
กี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้วคะชอบกัน
<laughs> ประมาณหกปีค่ะ
อู้ยเยอะนะ
โหนานเหมือนกันเนาะ
หกปี
เนาะ
โอ
แล้วเขาขอ้เราเป็นแฟนจริงจังเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่มีการขอเป็นแฟนเกิดขึ้นค่ะเขาเขาจะชอบหมูมีช่วงหนึ่งเขาจะใช้ใช้เสียงเสียงรอสายไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนอย่างงี้
อ่ะ
แต่เสียงอาจจะดีกว่าพี่ดาเอนโดฟินนะคะ
เออดีว่ะน่ารักดีเออ
แต่เขาอาจจะไม่ใช่กับเราก็ได้เขาอาจจะใช้คนอื่นก็ได้
เออ
เขาจะใช้เพลงนี้แล้วก็เออเออเออไม่ต้องรู้ก็ได้
เออ เออเออดีดีดีชอบชอบนะ
อืมก็ไปรู้กันนะคะ
ค่ะ
ศัลยกรรมคิดว่ามันมีผลมากน้อยต่อความรักไหม
สำหรับแย้แย้ว่าไม่มีเลย อืมไม่มีเลยค่ะจริงๆเพราะว่าต่อให้เราเป็นยังไงอะถ้าคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่ได้รักที่รูปลักษณ์ภายนอกอยู่แล้วเพราะสักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่ต้องเหี่ยว
เหรอ อื ม อ่า อ่า
เขาจะชอบที่สมองที่จิตใจที่แบบ
อืม
อืม
ทัศนคติของเรามากกว่าจริงๆ
ใช่
อืมอืม
ใช
ค่ะเพราะ
่
อืม
ว่าจริงๆแล้วสมมุติว่าต่อให้เราสวยแค่ไหนก็ตามแต่นิสัยไม่ดีอะมันก็
อืม
อ่าอันเนี้ย้ใช่สำคัญเหมือนกัน
อยู่ไม่ได อืม ค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆสนิทเขาเคยพูดถึงความรักของคุณแย้กับคุณหมอเนี่ยให้ฟังไหม
ค่ะ อ่าเพื่อนสนิทใช่ไหมคะเขาจะก็จะบอกว่าแย้กับพี่หมอเนี่ยเป็นคนที่เลิกกันไม่ได้เลยนะเพราะเหมือนกับดวงมันมาคู่กัน เพราะจริงๆก่อนหน้านี้คุณหมอก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้วพอแย้เข้าไปทำแล้วแย้ก็เออไปรีวิวว่าฉันทำจมูกกับคุณหมอต้องประลัดอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ เออใช่ไหมมันมีมีมีผลใช่ไหมมีผลใช่ไหม
ใช่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับดวงแย้กับดวงคุณหมอเนี่ยมันเสริม
เสริมกัน
อ๋อเร็วๆนี้คงจะได้แต่งงาน
กันค่ะ ก็น่าจะอีกสักสองปีค่ะต้องรอให้คลินิกเขาเสร็จก่อน
อ๋อ
อ
อ๋อจะทำคลินิกของตัวเอง
ืม
ใช
โอ่้เออเออเออ
มีคลินิกก็ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ดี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 
โอ้ยคงคงไม่อะค่ะเพราะว่าแย้แย้คงจะอยู่งานสายนี้ไปเรื่อยๆเป็นบล็อกเกอร์เป็นหญิงแย้ติงตองไปเรื่อยๆ
อืม
<laughs> ไม่ก็คือทำงานตัวเองก่อน
แต่มันก็อิงกันล่ะกูกับหมอเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์นี่
ก็เห็นหน้าเราเขาคน
ใช
ใช่ไหม
ว่าอุ้ยอยาก่สวยเหมือนหญิงแย้ไอดอลเราก็ไปทำเดินไปคลินิกคุณหมอเขาได้นะคะ
อะไรอย่างนี้นะเออเออเออมา
แม่ชื่นใจจริงๆ
อืม
อืม
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการเดี๋ยวเรามาปิดเบรกในช่วงสุดท้ายกันนะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลือกแบบคนไม่ทำศัลยกรรมดีกว่าครับ ดูแล้วมันสบาย หูสบายตาดีครับ
ถ้าเลือกได้ก็เป็นแบบไม่ทำศัลยกรรมดีกว่าค่ะ เพราะว่าชอบอะไรที่ธรรมชาติอะค่ะ ชอบความเป็นเปิ่นๆน่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คือความเป็นตัวของเขาเองทำให้เราตกหลุมรักเขาอะค่ะ เพราะว่าถึงยังไงคนเราก็ต้องแก่ขึ้นไปทุกวันนะคะ ถ้าเกิดจะรักเพราะความสวยความหล่อเนี่ยก็คือมันก็จะไม่ยืดยาวค่ะ
แบบธรรมชาติครับ เพราะว่าชอบธรรมชาติแบบไม่ชอบตกแต่งหน้าครับ
ได้ทั้งสองค่ะ <chuckles> ถ้าคบกันได้ก็โอเคค่ะ คุยกันได้ก็โอเค
เรามีเซอร์ไพรส์มาฝากเซอร์ไพรส์
คุณหมอคะ
เซอร์ไพรส์อะไร
เราด้วยอ่าเซอร์ไพรส์หญิงแย้ด้วยไปดูเลยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ คุณตั๊ก
นี่
คุณท็อปครับ
เอ อ
ผมนักร้อง
อะไร
ครั้งแรกเจอรู้สึกไงดูสิพูดว่าไง
อ่ะ